สวัสดีค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายนปี 2565 จะเป็นยังไงนั้นเรามาเริ่มเช็คกันเลยนะคะ ใบแรกไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ คุณมีโอกาสถูกดึงเข้าสู่วงการศิลปะ งานแฟชั่น หรือ ในแนวของจิตวิทยา งานพลังจิต แบบนี้นะคะ คุณจะรู้สึกมีความสุขกับงานนี้ที่สุด อาจจะเป็นงานในฝันของคุณก็ได้นะ การเงินเนี่ย ไพ่อยากจะ ให้คุณพยายามหลีกเลี่ยงการตัดสินใจอะไรที่บุ่มบามในการซื้อของ ไม่ว่าจะเป็นการจับจ่ายใช้สอย นะคะ ก็ไม่ได้ว่าให้คุณ หยุดใช้จ่ายนะ แต่ขอให้คุณแน่ใจจริงๆว่าจะซื้อ ให้คุณพิจารณาอย่างรอบคอบละเอียดรอบคอบนะคะ ว่าเหมาะสมแล้วที่จะซื้อที่จะลงทุนนะคะ ไม่ใช่ตัดสินใจเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบนะคะ ในด้านของสุขภาพอะ ไพ่อยากถามว่า คุณดูแลตัวเอง ดีเท่าที่ควรหรือเปล่านะคะ หากใครที่เคยมีปัญหาในด้านสุขภาพมาก่อนก็ขอให้ระวังนะคะ ไม่ประมาทไม่ปล่อยตัวจนเกินไป อยากจะให้คุณพยายามดูแลใส่ใจ ทั้งร่างกายจิตใจรวมไปถึงข้างในด้วยนะ ด้านจิตวิญญาณเนี่ยค่ะ พยายามสมดุลกันในทุกๆด้าน ค่อยๆปรับทีละนิดนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะ ไพ่และหินคู่นี้เขาอยากจะ สื่อในเรื่องของหากคุณนะคะ ใครบางคนเนี่ยที่อยู่ไกลจากครอบครัวคนรักหรือเพื่อนฝูงเนี่ย คุณมีโอกาสแล้วที่จะได้กลับนะคะ กลับบ้านกลับไปพบปะสังสรรค์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะ จากบ้านมานานนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่มีความสุขนะ เหมือน ได้พลังได้ชาร์จพลังอะค่ะ ได้พลังใหม่ๆกลับมาพร้อมที่จะสู้ต่อนะคะ เป็นอะไรที่ตั้งหน้าตั้งตารอมานานแล้ว คุณอาจจะไม่ได้กลับบ้านนานแล้วก็ได้นะ คุณพ่อคุณแม่ก็ตั้งหน้าตั้งตานะคะ <coughs> รอรับกลับบ้านเกิดก็ได้นะคะ หรือที่ไหนสักแห่งที่คุณรู้สึกว่าเหมือนบ้านนะคะ หากคุณกำลังติดอยู่กับปัญหาในระยะยาวที่ผ่านมานะคะ ซึ่งลากมาถึงปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับปัญหาเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเรียน ความรัก ความสัมพันธ์นะ ไพ่อยากจะบอกว่า อยากให้คุณลองมองหาวิธีใหม่ๆ วิธีแก้ปัญหาใหม่ๆนะคะ คุณเป็นคนที่เปิดรับอยู่แล้วนะคะเป็นคนใจกว้างมีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความมุ่งมั่นในทุกแนวทางที่คุณจะมุ่งไปอยู่แล้วนะคะ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยไพ่บอกว่าเป็นไปได้สูงนะว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยน และเตรียมพร้อมกับการตัดสินใจ ไปในเส้นทางใหม่ๆนะคะ ไปในสิ่งที่ใช่ไปในสิ่งที่คุณถนัดจริงๆ ไพ่ฝากมาบอกว่า สำหรับบางคนนะคะอย่าเพิ่งโหยหาอนาคตมากจนเกินไปนะสำหรับบางคนนะ ขอให้เน้นปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามขอให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะคะ เริ่มต้นด้วยทุกๆเช้าอย่างมีสตินะคะมีสมาธิ คุณภาพชีวิตอยู่ที่เราเอาใจใส่มันนะ ขอให้เต็มที่กับปัจจุบันก่อนนะคะในทุกขณะเลย สิ่งนี้จะทำให้คุณมีความสงบภายในและข้างใน ของคุณสงบแล้วเมื่อจิตคุณสงบแล้วเนี่ย ความมหัศจรรย์บางอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะใครจะรู้ใช่ไหม ก่อนหน้านี้นะใครบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับน้อยใจในตัวเองน้อยใจในโชคชะตาว่า ทำไมเราไม่มีโอกาสแบบคนอื่นเขาบ้างทำไม ไม่มีใครหยิบยื่นโอกาสให้เราบ้างนะคะอยากมีจังหวะที่เหมาะสมอยากมีโอกาสที่ใช่เหมือนคนอื่นนะคะ น้อยใจตัวเอง ดูเหมือนว่ากำลังจะมีอะไรบางอย่างนะที่จะเข้ามา ไอ้ไม่อยากใช้คำว่าบีบคั้นนะอยากจะบอกว่า ผลักดันคุณนะคะทำให้คุณได้กล้าที่จะก้าวออกไปหาโอกาส ให้ตัวเองนะคะ คุณจะต้องสร้างโอกาส ด้วยตัวเองให้ตัวเอง หากคุณรอต่อไปอ่ะเป็นไปได้ว่าคุณจะชวดกับสิ่งนั้น ไออยากให้คุณ นึกมองว่าสิ่งที่มีค่าเอาแบบมีค่ามากๆเลยนะมีโอกาสอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องของการเรียนก็ได้ มันสำคัญมากมันมีค่ามากเนี่ย สิ่งนี้ มันไม่มีทางที่จะหล่นมาหาเราง่ายๆนะ เราต้องแลกเราต้องเอาพลังของเราเนี่ยไปแลกไปสู้มาเหมือนกับนักรบอะค่ะอยากได้ ประเทศนู้นประเทศนี้เราต้องเข้าไปรบกับเขาไปสู้นะคะเราต้องแสดงให้ สิ่งที่เราอยากได้อะให้เขารู้ว่า เธอสำคัญกับฉันมากแค่ไหนเราต้องแสดงให้เขาเห็นนะว่าเขาสำคัญเนี่ยค่ะ คุณจะต้องออกไป หาออกไปสู้เพื่อที่จะได้มานะ คุณถึงจะได้จริงๆ ไพ่บอกว่าการที่คุณเป็นคนที่ พูดอะไรออกมาจากใจจริงความคิดที่บริสุทธิ์จริงๆคือไม่มีอะไรเจือปนเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบกลั่นกรองก่อนที่จะพูดก็ได้เป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ถ้าพูดอะไรแล้วคิดหน้าคิดหลังเยอะค่ะคุณอาจจะเป็นคนลักษณะนี้ก็ได้ซึ่งทำให้คุณสื่อสารออกมาได้ตรงและชัดเจนไง คุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้ทำให้คุณดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากนะ ดูมีพลัง เพิ่มความสง่างามของคำพูดและการกระทำอ่ะ สิ่งนี้แหละจะดึงดูดผู้คนรอบตัวมาอยากทำความรู้จักกับคุณโดยธรรมชาติ คุณรู้ไหมว่าเนี่ยคือ คุณได้เริ่มสร้างฐาน ของโอกาสให้กับตัวคุณเองเลยนะโดยที่เริ่มจากตัวเองก่อนมีความคิดแบบ ไม่มีอะไรเจือปนนะคะออร์แกนิกทั้งความคิดแล้วก็ออกมาเป็นคำพูดออกมาเป็นการกระทำเนี่ย คุณก็จะดึงดูดคนลักษณะแบบนี้เข้ามาหาคุณนะคะเนี่ยคือคุณดึงโอกาสเข้ามานะ โดยที่สร้างฐานตัวเองก่อนด้วยความจริงใจนะคะ เอาจริงๆคุณเป็นคนที่หลายคนเป็นคนที่มีความจริงใจอยู่แล้วแหละไอ้ไม่ได้ว่าใครแต่เหมือนกับว่า ไพ่อยากให้แบบเอาแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยเอาแบบ มีพลังเวลาที่ข้างในเราบริสุทธิ์แล้วเนี่ยเวลาเราทำอะไรเนี่ยมันดูมีพลังมากเลยค่ะพลังเยอะที่จะดึงดูด สิ่งดีๆเหล่านั้นเข้ามานะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ คุณจะมีโอกาสแหละ ได้เข้าไปเกี่ยวข้องในด้านของความยุติธรรมอาจจะได้รับความเป็นธรรมกับบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ด้านกฎหมายสิ่งที่ว่าด้วยเหตุและผลรวมถึงผลของการกระทำบางอย่าง ตั้งแต่อดีตด้วยนะคะ คุณชอบหลายคนเนี่ย ชอบความยุติธรรมรักความเป็นจริงอะค่ะชอบมองโลกในแง่ของความจริง คุณเห็นค่าของความซื่อสัตย์นะคะหากมีอะไรที่จะเข้ามาทำให้คุณตัดสินใจ คุณก็สามารถใช้ประสบการณ์ในอดีตของคุณนะคะมาประกอบกับการตัดสินใจของคุณได้เลยนะ ต่อมาความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนมีคู่ก่อนเลยนะ คนมีคู่นะคะดูเหมือนคุณและคนรักของคุณน่ะ เดินไปในทิศทางเดียวกัน มุ่งสู่เป้าหมายคล้ายๆกันนะคะมีความคิดมีมุมมองคล้ายกันก็คือ ทำงานหนักเพื่อรักษาอนาคตโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะไพ่อยากจะให้คุณลองเช็คให้แน่ใจว่า คุณทั้งคู่ให้ความสมดุลกันได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันได้เอาใจใส่กัน และดึงดูดใจซึ่งกันและกันอย่างอ่อนโยนนะคะ อาจจะทุ่มเทกับการงานมากเกินไปจนลืมคนข้างๆนะ เร็วๆนี้ นะคะมีเกณฑ์สูงว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะอาจจะ เป็นเรื่องของการ ขอมั่นหมายขอแต่งงานอย่างเงี้ยนะคะคือดูเหมือนจะมี ข่าวเกี่ยวกับพันธสัญญาร่วมกันนะคะในเรื่องของความรักอาจจะซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ ต่อไปในเรื่องของเรื่องราวของคนโสด เห็นเดทขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะว่า คุณมีทางเลือกสองทางมีคนที่ให้เลือกสองคน นะคะ ทางเลือกแรกเนี่ยดูเหมือนว่า หรือคนแรกเนี่ยเป็นคนที่คุณชอบเขาเป็นคนที่มีความโรแมนติกนะ มีเสน่ห์เข้ากับใครก็ได้เป็นคนง่ายๆแต่มีความเป็นผู้ใหญ่ ชอบใส่ใจดูแลคนรอบข้าง ส่วน ฝั่งที่สองหรือทางที่สองเนี่ย เป็นไปได้ว่า ทางผู้ใหญ่หรือทางครอบครัวของคุณนะเป็นฝ่ายจัดหาให้เลือกไว้ให้นะคะอาจจะเป็น ลูกของเพื่อนของเขานะคะลูกของทางผู้ใหญ่ด้านคุณเนี่ยนะ อยากให้คุณคบกันเขามองไว้แล้วแหละว่าคนนี้ คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ คุณก็อยู่ในสภาวะที่อาจจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะเพราะว่ามันดูเหมือนคล้ายๆกับคลุมถุงชน แต่ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างนะ มาทำให้คุณได้ลุกขึ้นสู้อ่ะ คือไม่เอาความเชื่อเดิมๆละทิ้งความเชื่อเดิมๆคุณจะกล้าเปลี่ยนแปลงกล้าปฏิเสธ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ พอสมควรนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ เชื่อมั่นนะคะขอให้คุณมีศรัทธาในความรักของคุณ แล้วจะผ่านไปได้ค่ะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ค่ะสำหรับคำทำนายของไอที่มีให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากใครฟังแล้วชอบไอก็ ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอขอบคุณนะคะที่แบ่งเวลาเข้ามารับชม ไอขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณได้ปรารถนาไว้ สำหรับวันนี้ไอขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ